ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมของจีนในการรักษาโรคมะเร็งนะครับหลีกเลี่ยงวิธีเคมีบำบัดหรือเคโมช่วยให้ผู้ป่วยนั้นไม่ทรมานและลดอาการข้างเคียงได้ครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์สวีเคอร์เฉิงผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลฟูด้ากวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนคิดค้นการรักษามะเร็งแบบใหม่ผ่าตัดเนื้องอกด้วยมีดนาโนทำลายเซลล์มะเร็งในระดับนาโนจุดเด่นของมีดนาโนไม่เป็นอันตรายต่อระบบเส้นเลือดใหญ่และเส้นเลือดสำคัญรวมถึงไม่กระทบต่อเส้นประสาทฟูด้าเตรียมต่อยอดความเชี่ยวชาญในการรักษามะเร็งแลกเปลี่ยนความรู้กับแพทย์ไทยกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศซึ่งขณะนี้ได้เริ่มนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้รักษาผู้ป่วยมะเร็งในไทยควบคู่ไปกับการใช้ไอเย็นแล้วรวมถึงวิธีการรักษามะเร็งโดยไม่ต้องทำคีโมเช่นการรักษาด้วยความเย็นรักษาด้วยชีวะและสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ถือเป็นความสำเร็จที่จีนมุ่งหวังช่วยผู้ป่วยมะเร็งทุกระยะให้หายกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น การรักษาขึ้นอยู่กับการกระจายของมะเร็งถ้าเป็นจุดเดียวครั้งละ สองแสน บาทถ้ากระจายไม่เกิน หนึ่งล้านบาทและส่วนใหญ่ใช้เวลาในการพักฟื้น สิบห้า วันครับ